เรื่องมิตรภาพ เป็นมิตรภาพระหว่างชีดวงมณีกับขผี และขผีกับงูใหญ่เจ้าที่ ความรู้สึกค้างคาใจหลังจากที่ได้ฝึกท่องเที่ยวแล้วไม่อาจสัมผัสพรหมโลกได้ และยิ่งท่านท้าวมหาพรหมด้วยแล้ว ก็เหมือนเป็นเรื่องไกลตัวเราเสียจริงๆ ซึ่งต่างกับพระนิพพานมาก เราจึงอยากหาคำตอบว่า จะเป็นเพราะในชีวิตจริงของเราไม่ค่อยได้มีโอกาสกราบไหว้พระพรหมนั้นด้วยหรืออย่างไร แต่จำได้ว่าก่อนและหลังการประพฤติปฏิบัติทุกครั้ง เราไม่เคยเว้นการระลึกถึงและแผ่ส่วนกุศลถึงท่านเลย แม้จะเคยทำกิจกรรมเกี่ยวกับพระพรหมไม่มากนัก แต่ก็จำได้ว่าเคยทำบุญสร้างศาลพระพรหมด้วยความศรัทธาเช่นกัน วันนี้เราจึงตื่นแต่เช้า ไปกราบขอบารมีพระพรหมที่ศาลหน้าอุโบสถ เพื่อขอความกรุณาต่อท่าน ตามด้วยกราบแม่พระธรณี กราบหลวงปู่ปาน กราบหลวงพ่อฤาษี กราบหลวงปู่ขนมจีน กราบหลวงปู่ศิวลีที่อยู่รายรอบอุโบสถนั้น สุดท้ายก็มาไหว้พ่อขุนไกร หรือท้าวเวหน ซึ่งท่านเป็นเจ้าที่ดูแลอยู่ที่วัดแห่งนี้ เมื่อกราบทุกองค์แล้วก็เดินกลับออกมาหาซื้อของใส่บาตรด้วยความรู้สึกสบายอกสบายใจอย่างบอกไม่ถูก และตั้งใจว่า วันต่อไปจะต้องรีบตื่นขึ้นมาทำความสะอาดบริเวณอุโบสถนี้อีก เพราะตั้งแต่เปิดประตูรั้วเข้าไป ใจมันชุ่มชื่นเหลือเกิน จึงทำให้วันนี้การประพฤติปฏิบัติของเราพลอยแจ่มใสไปด้วย คงเป็นเพราะเรามีกำลังใจดีขึ้นนั่นเอง และเมื่อกลับมาที่พักในตอนค่ำเพื่อเตรียมตัวเข้านอน ก็ได้สนทนากับญาติธรรมและชีอีกท่านหนึ่ง พูดถึงชีท่านนี้ก็ขอกล่าวไว้สักนิด เพราะเราเองก็ชอบท่านมาก ท่านชื่อแม่ชีดวงมณี มาจากจังหวัดกาญจนบุรี แม้จะมีวัยเพียง 36 ปีและพรรษาน้อย แต่เมื่อมองความเป็นมาแล้ว ก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยที่ท่านจะมาครองเพศพรหมจรรย์ เห็นท่าทางซนๆของท่านในครั้งแรก ก็นึกไปไกลเลย และเมื่อได้ทำความรู้จักและได้สนทนากันก็ยิ่งทำให้มั่นใจ และโมทนากับท่านจริงๆ ความมุ่งมั่นใจของท่าน ที่มีศรัทธาต่อสิ่งใดแล้วช่างน่าเลื่อมใส ดังเช่นที่ท่านเลื่อมใสศรัทธาต่อองค์ดามะสิงหะ ที่อยู่ประเทศเนปาล ถึงขนาดตั้งใจประพฤติปฏิบัติจนมีญาณของท่านดามะมาคุ้มครองอยู่ตลอดเวลา สิ่งเหล่านี้อาจเกิดขึ้นกับใครก็ได้ แต่สำหรับชีท่านนี้กับองค์ดามะ มิใช่เรื่องเพ้อฝันหรือหลงไหลได้ปลื้มอะไร หากเป็นเพราะความเกี่ยวพันที่ได้เคยสะสมบารมีร่วมกันมามากมายนับไม่ถ้วนนั้นต่างหาก ที่เป็นเยื่อใยให้ถวิลที่จะสร้างบารมีร่วมกันอีก แต่ชะตาถูกกำหนดให้ต้องพลัดพรากอยู่ต่อไป จึงทำได้เพียงสื่อจิตถึงกันเท่านั้น โยมจึงขอเป็นกำลังใจให้ชี ขอให้ชีละความยึดมั่นนั้นเสีย เท่าที่ญาณของท่านที่คุ้มชีอยู่ก็ถือว่าเป็นบุญวาสนามหาศาลแล้ว กรรมที่ยังคงมีหากยิ่งฝืน ก็มีแต่จะยิ่งทุกข์ คำทำนายต่างๆที่แจ้งแก่ชีไปนั้น ล้วนได้มาจากญาณของท่านที่คุ้มชีอยู่ทั้งสิ้น รวมถึงคำถามสุดท้าย ที่โยมไม่ได้ตอบให้ชีทราบในวันนั้น ก็ต้องขออภัย เพราะโยมอยากให้ชีเพียรมานะพยายามที่จะปฏิบัติต่อไป จนสามารถรู้เห็นทุกอย่างได้ด้วยตัวเอง การอาศัยความรู้ของคนอื่นหาเป็นประโยชน์แก่ตัวเราไม่ และโยมก็รู้ว่าชีเองก็รู้เรื่องราวต่างๆในอดีตมาจากคนรอบๆตัวชีมามาก ที่ชีถามโยมก็เพราะอยากให้โยมยืนยันอีกคนเท่านั้น แต่ถ้าหากชีค้นหาคำตอบได้ด้วยตัวเอง ชีก็จะไม่ต้องดิ้นรน ที่จะหาคำตอบจากใครๆอีก แต่ที่โยม จะตอบ ไปครั้งนี้ ก็เพราะอยากให้ชีหยุดค้นหาตัวเองจากคนอื่น หยุดค้นหา คนยืนยัน มิใช่โยมอยากจะแสดง ว่ารู้อะไรเลย ด้วยสัจจริง แต่เพื่อความไม่ค้างคาใจต่อกันในวันนี้ โยมจะเขียนคำตอบสุดท้ายให้ชี ไม่ว่าชีจะอ่านเจอหรือไม่ก็ตาม ขอให้ชีหยุดค้นหาตัวเองจากคนอื่นเถิด ปล่อยให้เป็นไปตามวาสนาบารมีเถิด คำตอบของโยมที่จะให้กับชีคือ ชี ดวงมณีในปัจจุบันคือโยมสีดาในอดีตนั้น ใช่แท้แล้ว ขออนุโมทนา หลังจากจบการสนทนากับชีแล้ว เราก็ขอตัวเข้านอน แต่การนอนของเรานั้นก็คือการปฏิบัติต่อนั่นเอง เพราะความง่วงเหงาหานอนในขณะ ที่พำนัก อยู่ที่วัดนั้นไม่มีสำหรับเรา เรากำหนดภาวนานอนเพียงเดี๋ยวเดียว ก็รู้สึกว่าจิตรวมตัวและเร็ว มากกว่าทุกครั้ง เหมือนรอให้เราเข้าที่ อยู่ก็มิปาน ก็ปรากฏว่า เราออกไปที่หน้าอุโบสถ จิตเราออกไปที่หน้าอุโบสถ และสิ่งที่ทำให้เราทึ่งจนต้องถามจิตตัวเองขณะนั้นว่า นี่เราเห็นจริงหรือนี่ เพราะเรายังกำหนดอยู่เลย และรู้ตัวว่ายังไม่ได้หลับ ภาพของงูใหญ่ที่ค่อยๆเลื้อยออกมาจากข้างรั้วอุโบสถ ตรงต้นสาละที่กำลังออกดอก และออกผลขนาดใหญ่นั้น เลื้อยออกมา งูใหญ่นั้นเลื้อยออกมาอยู่บริเวณลานกว้างหน้าอุโบสถตรงประตูรั้ว ลำตัวนั้นไม่ได้น้อยไปกว่าต้นตาลเลย ใหญ่มากจริงๆ เขาค่อยๆเลื้อยออกมาอย่างเชื่องช้านิ่มนวล ชูคอสูงกว่าพื้นประมาณเท่าความสูงของเรา สีสันและอากัปกิริยาไม่ได้ทำให้เราตกใจกลัวเลย เพียงแต่ตื่นเต้นว่าเห็นได้อย่างไร เมื่อพิจารณาก็รู้สึกดีใจที่ทุกอย่างเป็นมิตรภาพ หากรู้สึกเป็นอย่างอื่นแล้ว เราเชื่อเหลือเกินว่า เราต้องหอบเสื่อ หอบหมอนหนีกลับบ้านแน่ จึงจดจำอากัปกิริยาทุกอย่างของเขาไว้ ได้อย่างไม่ลืมเลือน รวมทั้งสายตาแห่งมิตรภาพนั้นด้วย ที่จะไม่มีวันลืม ขอบคุณ ที่ยังคงความเป็นมิตรภาพ กระทั่งเราถอยออกมาแล้ว ก็ยังรู้สึกตื่นเต้นและใจสั่นอยู่ แต่หลังจากที่เราอุทิศส่วนกุศลแล้ว ก็รีบลุกขึ้น ไปดูสถานที่นั้นด้วยหัวใจที่ฟู และจิตก็โพ่งอยู่อย่างนั้น พอรุ่งเช้าเราก็รีบออกไปซื้ออาหารใส่บาตร และเช้านี้เราก็อยากเอาขนมจีนใส่บาตรเหลือเกิน ขอบคุณที่มีขนมจีนเหลืออยู่1ชุด เราแผ่อุทิศส่วนกุศลอีกครั้งด้วยจิตที่ชุ่มชื่นที่สุด หลังจากนั้นทุกคืน เราก็จะ มองสำรวจออกมาบริเวณนั้นมิได้ขาด แม้ แต่เราจากมาแล้วเราก็ยังคิดถึงอยู่เสมอ นี่ก็เป็นอีกสิ่งที่เราจะเขียนไว้เป็นกรณีศึกษาสำหรับนักปฏิบัติใหม่ ที่อาจจะเจอเอาไว้เทียบเคียงพิจารณา อย่างมีสติ ไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น ก็อย่ารีบตีโพยตีพายหรือกลัวไว้ก่อน ควรพิจารณาให้ถ่องแท้ ว่าเขาต้องการสื่ออะไรกันแน่ อย่าได้กลัวตาย ถ้ามัวแต่กลัวตายจะไม่ได้ของดีดังครูบาอาจารย์สอนนั้นจริง และใช่ที่สุด เราต้องไม่กลัวตาย เพราะของดีนั้นอยู่เลยความตายไปนิดเดียวเท่านั้นเอง ขออนุโมทนา